ภารกิจประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญชมเรื่องราว ความเคลื่อนไหวภารกิจในช่วงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารงานโดย นางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ นายอุทัยยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ 1 กรกฎาคม 2566 นายอุทัยยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ในงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำบลดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ 3 กรกฎาคม 2566 นายอุทัยยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรให้ความรู้สำหรับบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ 1 ครู 1 นวัตกรรม 1 วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ 4 กรกฎาคม 2566 นางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2566 ณ วัดกลางพระอารามหลวง เวลา 14 นาฬิกา นายชาติชายพันธผล ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนางอรทัยชนะการ นักวิชาการศึกษา ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การป้องกัน และแก้ไขปัญหา การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมปัญญานุสติ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ 4-5 กรกฎาคม 2566 ดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาระบบเพื่อจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผล รายวิชาเลือกบังคับ เลือกเสรี และแบบทดสอบซ่อม ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เพื่อให้ได้เครื่องมือวัดผลประเมินผลทางการศึกษาที่มีความเที่ยงตรง ความเชื่อมั่น ความเป็นปรนัย ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด รวม 80 ราย โดยนายอุทัยยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ 6-7 กรกฎาคม 2566 นางสาวนิภาพรศรีคอนไทย และนางวราพรศรีบุรัม นักวิชาการเงินและบัญชี ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพ ตัวแทนสมาชิกชพค ชพส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมเจริญโฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายพิเชษฐ์โพภักดี รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการ สกสค เป็นประธาน 7 กรกฎาคม 2566 ดำเนินการอบรมพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะและสมรรถนะที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาในพื้นที่ตำบลทุกแห่ง ได้รับเกียรติจากนายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานพร้อมบรรยายพิเศษ โดยนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการ มีอาสาสมัครกศน.รวม 405 คน เข้าร่วมการอบรม ณ โรงแรมริมปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ 10 กรกฎาคม 2566 นายอุทัยยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมเป็นเกียรติและสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU และเปิดโครงการนวดไทยเพื่อสุขภาพ เพื่อพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืน ในการผลิตและพัฒนากำลังคน สมรรถนะสูง สู่ความเป็นเลิศ โดยนางวรรณภาศรีกำพีผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ ณ ห้องประชุม ตึกอำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ 11 กรกฎาคม 2566 นางวรรณภาศรีกำพีผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมธรรมาภิบาล เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 13 นาฬิกา นางวรรณภาศรีกำพีผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ได้รับมอบหมายให้ร่วมพิธีลงนามประกาศเจตนารมณ์ความร่วมมือการขับเคลื่อนจังหวัดกาฬสินธุ์สู่การเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ ในงานสมัชชาคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชา ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กรกฎาคม 2566 นางพลอยพัฒน์ วัชรสุนทรกิจ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ได้รับมอบหมายเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีนายคมกฤษ จันทร์ขจร รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานพิธีเปิดการอบรม ณ โรงแรมไมด้า เขตงามวงวาน จังหวัดนนทบุรี ระหว่างวันที่ 11 ถึง 21 กรกฎาคม 2566 นายอุทัย ยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการอบรมพัฒนาหลักสูตรนักยุทธศาสตร์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับสูง ณ โรงแรมแจ๊สโซเทล เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร 13 กรกฎาคม 2566 นางพรทิพา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ระดับจังหวัด เพื่อพิจารณาตามที่สถานศึกษาได้ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือก ณ ห้องประชุม2วัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ 14 กรกฎาคม 2566 นางพรทิพา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนางอรุณพลทองเติม ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางอรทัยชนะการ นักวิชาการศึกษา ร่วมเป็นคณะกรรมการ ประกวดและคัดเลือกคลิปวิดีทัศน์ ภาษาเพื่ออาชีพ และการคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงาน เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปี 2566 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มร้อยแก่นสาร ณ ห้องประชุมลานไทร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 9 นาฬิกานางสาวนวพร อุตริน นักวิชาการศึกษาชำนาญการ ได้รับมอบหมายให้ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนบูรณาการ พัฒนาการศึกษาในระดับจังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องการะเกด โรงแรมริมปาว อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวต้อนรับ และนำเสนอยุทธศาสตร์และการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ และมีดร.สุเทพ แก่งสันเทีย เลขาธิการสภาการศึกษาเป็นประธาน ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคม 2566 นางพลอยพัฒน์ วัชรสุนทรกิจ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนางอรทัยชนะการ นักวิชาการศึกษา ได้รับมอบหมายร่วมการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงานตามโครงการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบด้านการขับเคลื่อน การนำหลักสูตรด้านทุจริตไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ และโรงเรียนเอกปัญญา อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนางสาววชิราภรณ์ ภูนาโท รองศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน 19 กรกฎาคม 2566 นายชาติชายพันธผล ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และว่าที่ร้อยตรีจักรพงษ์ภูโปร่ง นักวิชาการศึกษา ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมเป็นเกียรติ พิธีเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ ออกให้บริการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเขาวง ณ โรงเรียนบ้านดงหมู ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน 20 กรกฎาคม 2566 นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดสร้างองค์พระประธาน ประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมธรรมาภิบาล เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยมีนายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานการประชุม เวลา 13 นาฬิกา นางสาวนวพร อุตริน นักวิชาการศึกษาชำนาญการ ได้รับมอบหมายให้ร่วมประชุม คณะกรรมการการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดกาฬสินธุ์ กรอ.จังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งที่ 5/2566 ณ ห้องฟ้าแดดสงยาง ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เวลา 18 นาฬิกา นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยบุคลากรงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมงานแถลงข่าว การจัดงานเดินวิ่ง เพื่อการกุศล หารายได้ ซื้อรถรางนำเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ Run for Home วิ่งสร้างเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการหอศิลป์เมืองกาฬสินธุ์ ณ ลานหน้าพิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ หอศิลป์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในการแถลงข่าว ระหว่างวันที่ 20-23 กรกฎาคม 2566 นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ มอบหมายให้คณะกรรมการนิเทศ การจัดสอบกลางภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการจัดสอบของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 18 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ 135 ตำบล 25 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะบุคลากร ผู้รับผิดชอบงานจิตอาสา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเพื่อสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานจิตอาสา กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุม 2 วัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ และมอบหมายให้นายสรรเพชรศิริเกต ครูชำนาญการพิเศษ เดินทางเข้าร่วมโครงการประชุมเพื่อสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานจิตอาสา กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายอรรถพลสังควาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ เวลา 11 นาฬิกา นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนภารกิจ เครือข่ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไป พุทธศักราช 2566 จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ณ โรงแรมริมปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ 25-27 กรกฎาคม 2566 นายอุทัยยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ และนางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้อำเภอสมเด็จ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการเรื่อง ปัญญาประดิษฐ์กับการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้บริหาร ณ โรงแรมลายทอง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายวุฒิพลทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ 26 กรกฎาคม 2566 กลุ่มส่งเสริมการศึกษานอกระบบ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดประชุมชี้แจง แนวทางการดำเนินงาน การจัดทำแบบทดสอบคู่ขนาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสำหรับนักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธาน ณ ห้องประชุม2วัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 9 นาฬิกา นางสาวนวพร อุตริน นักวิชาการศึกษาชำนาญการ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างการรับรู้รอบทิศทาง การพัฒนาประเทศ ด้านการศึกษาระดับภาค พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และจัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านการศึกษาระดับกลุ่มจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ณ ห้องดอกเกต โรงแรมริมปาว โดยมี ดร.สุภชัย จันปุ่ม รองศึกษาธิการภาค 7 ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาค 12 เป็นประธาน เวลา 14 นาฬิกา นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงาน พัฒนาคุณภาพการศึกษา และประชุมประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ของบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ 27 กรกฎาคม 2566 เวลา 8:30 น.นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมประกอบพิธีเททองหล่อปฐมฤกษ์ องค์พระประธาน ประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี ณ พุทธมณฑลกาฬสินธุ์ แก่งดอนกลาง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 10 นาฬิกานางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ สกสค จังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งที่ 7/2566 เพื่อรับทราบและพิจารณางานในภารกิจสำนักงานคณะกรรมการ สกสค และสำนักงาน สกสค จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายเพิ่มพูน ภูมิพวงเพชร ศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพฤหัสบดี สำนักงาน สกสค จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 13:30 น.นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งที่ 3/2566 เพื่อรับทราบและพิจารณาข้อราชการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 13:30 น.นางพลอยพัฒน์ วัชรสุนทรกิจ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนางอรุณพลทองเติม ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกทักษะสร้างอาชีพ แก่ผู้ผ่านการอบรมของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกาฬสินธุ์ ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน 28 กรกฎาคม 2566 นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ นำบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกิจกรรมรัฐพิธี เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 72 รูป ร่วมกับหน่วยงานราชการ ประชาชนทั่วไป ณ บริเวณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เวลา 9 นาฬิกา ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี และนำกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า เวลา 10 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาของแหล่งน้ำ เพื่อสร้างความตระหนักรู้สู่สังคม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ณ บริเวณ แหล่งน้ำชุมชนหนองชัยวาน ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และเวลา 18 นาฬิกา ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 โดยมี นายสุประสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชา 31 กรกฎาคม 2566 นางวรรณภา ศรีกัมพี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ได้รับมอบหมายให้ร่วมเป็นเกียรติในพิธีแห่เทียนเข้าพรรษา ประจำปี 2566 และร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า ขอขอบคุณทุกการรับชม สามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook Fanpage YouTube Channel และเว็บไซต์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอบคุณค่ะ